สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Ultimate Mobile Edition กันอีกครั้งแล้วนะครับผม วู้ฮู้ ก็ อี พี นี้นะครับทุกคน ผมว่าจะไปหาฟาร์มเจ้ากบนะครับ นี่เจ้ากบนะ ชื่อของเขาชื่ออะไรนะ B อะไรนะ เดี๋ยวผมดูกันนะครับ อานของเขาจะ craft ได้ตอนเลเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับทุกคน อ่า นี่นะครับ อานของเขาจะ craft ได้ตอนเลเวลสี่สิบนะครับ B เลยเนี่ย Beelzebufo อ่ะ <laughs> ชื่อน้องกบนะครับทุกคน อานของเขาจะ craft ได้ตอนเลเวลสี่สิบนะครับ เอ่อ จะ craft ได้ที่ตัวเลยนะอานนะ จะใช้ซีเมนต์ห้านะครับ ไฟเบอร์เก้าสิบห้า หนังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ไม้สามสิบนะครับ อ่า ซึ่งผมก็ได้ craft มาแล้วนะครับทุกคน นี่อานเจ้าของน้องกบนะ อ่า บ้านของผมก็อยู่ไม่ไกลนะครับ จาก เอ่อ เขาเรียกอะไรเนี่ย ริมทะเลนะครับทุกคนนี่ จะเป็นบริเวณที่เป็นเหมือนป่าโกงกางนะครับ อ่า พวกน้องกบ พวกงู พวกจระเข้อะไรจะอยู่บริเวณนี้หมดเลยนะครับทุกคน อ่ะ จะอยู่บริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นี่นะครับ อ่า จะมีหลายที่นะครับในแมป Ragnarok เนี่ย ที่ติดน้ำเนาะ นี่นะครับ จะเป็นบริเวณเหมือนป่าโกงกางนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาหาน้องกบกัน เนี่ย ผมเข้าเกมแรกๆก็จะมีแบบกระตุกกระตุกหน่อยนะทุกคน <laughs> เอ้ย เดี๋ยวผมลืม อ่ะ เดี๋ยวใส่หกสิบเฟรมก่อนนะ ลืมครับ ลืม ต้องขออภัยนะครับ อ่า นี่ มาแล้ว จะได้ลื่นๆหน่อยนะ นี่ น้องกบนะครับ น้องกบ ผมไม่อยากบินต่ำมาก มันมีจระเข้เยอะแยะเลยนะครับ แถวนี้ เออ เดี๋ยวเอากล้องส่องดูนะฮะ ว่ามีเลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ติดปีกไอดอน ห้าสิบห้า อื้อหือ ลงได้ไหมแถวนี้ ห้าสิบห้า เดี๋ยวลงส่องนะครับ ดอนขยับหน่อยสิ โอ้ย ผิด นี่เลเวลเท่าไหร่ เลเวลร้อย อืม น่าสนนะ เลเวลร้อย แต่เดี๋ยวครับ บินดูสักครู่ครับ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ อุ้ย มีงู อีงู อีงูชั่ว อยากจับงูบ้างอะ <laughs> ไม่รู้จับได้หรือเปล่านะครับ อ่า เอ่อ เลเวลร้อยสามสิบห้า โอเค ผมเอาตัวนี้แหละ อ่า นี่แหละ เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ลงนี้แล้วกัน ดึบมา ก่อนอื่นเลยเราต้องจำกัด เอ่อ ไม่ใช่จำกัด เราต้องฆ่างูก่อนนะครับทุกคน ใช้ตัวนี้ไหมเนี่ย อ่า ใช่ โอเค มันน้องอยู่ไกลไม่เป็นไรหรอกมั้ง ยิงเลยครับ นี่ อันนี้น้องกบ อุ๊ย ยิงผิด เฮ้ย อย่าบอกว่าหนีนะ หนีไวจัด อุ๊ย มีปิงด้วย ผมเหยียบปิงไหมเนี่ย โอ้ยิงไม่โดน โอ้โห อย่าหนีลงน้ำสิ ปึ๊บ โดนแล้ว สลบแล้วนะครับ ผมโดนปิงเกาะไหมเนี่ย โอ้โห นั่นไง มาแล้ว อีตุกเค โอ้ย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  อีตุกเค นี่ มาสิ มา มาให้หมด มาดิมา มาให้หมด อ่ะ อีงูมาไหม <laughs> น้องกบกินเนื้อนะครับทุกคน อ่า ดังนั้นเราต้องฟาร์มเนื้อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวาน ขวานผม อันนี้เอาออกไปก่อน จี พี เอส <laughs> อ่า ฟาร์มเนื้อเลยนะครับ ฟาร์มเนื้อนะ มีของไหมเนี่ย มีอะไรบ้าง ไหนมาดูสิ ลูกธนูออกมา ชืบชืบชืบ โอ้ค่าสลบลดไวอยู่นะฮะ อ้าว ได้เลยทีเดียว โอเค มา เดี๋ยวใส่อานให้น้องหน่อยนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ น้องกบอบอบนะครับ เดี๋ยวมาดู status กันหน่อยนะครับ ว่าได้มาเลเวลเท่าไหร่ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่เลเวลสองร้อยสองนะครับ เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ stamina อยู่ที่หกร้อยนะครับทุกคน น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ damage อยู่ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด นะ speed สองร้อย นะครับ ผม up น้ำหนักก่อนแล้วกันนะ น้ำหนักน้อย ไออีงูมาละ อีงูชั่ว เห็นเขาบอกว่ายิงบน เราขี่น้องอยู่แล้วสามารถใช้อาวุธได้ นี่ดีเลย อย่างนี้แหละ ผมชอบ มา อ่ะ ความสามารถของเขาเนาะนะครับ ก็คือเราสามารถกินแมลงแล้วเราจะได้ซีเมนต์นะทุกคน อ่ะ นี่ นี่กินแมลงครับ กินแมลง นี่กินแมลงนะครับ เราจะได้ซีเมนต์นะครับทุกคน ไปไหนหมดละอีแมลง นี่ หมดยังอีแมลงไปไหนหมดละ คือเวลาเราไม่อยู่บนหลังกบนี่แมลงจะไล่ตีเราตลอดเลยนะ เฮ้ยไอ้ดอนโอ้โหนกผมจะตาย อีงูชั่วอือหือ มากัดไอ้ดอนเฉย โอ้มาละอีตุกเค อีตุกเค มา ปิงมันเกาะผมไหมเนี่ย ไหนดูสิ <laughs> ผมวิ่งผ่านปิงไปนะครับทุกคนไม่รู้ว่าปิงเกาะหรือเปล่าเนี่ยไหนดูสิ เออ เอา เลื่อนผิด ไม่มีนะ ไม่มีปิงนะโอเค <laughs> โอ้โห ไปน้องกบ ต่อครับ หากินแมลงครับทุกคนโอ้ไอดอนไปด้วยผมลืม อ่ะเป่าไอดอนตามนะครับ ไป จืดนจืดนจืดน เดี๋ยวอัพน้ำหนักหน่อยนะ แล้วก็ เอ่อ stamina เอาสักพันห้าที่เหลือลงน้ำหนักนะครับ อ่า speed เยอะแล้วนะครับทุกคน ดึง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 เราไปหาแมลงกันครับ อ่ะครับทุกคนตอนนี้ผมก็พาน้องกบมานี่แล้วนะเป็นท่า เหมือนท่าเรือผมนะอ่าก็จะมี เมกาโลดอนนะครับฉลามเนาะแล้วก็ ไอ้นี่นะครับ น้องโลมานะครับทุกคนอ่าผมคงไม่ต้องจับให้ดูนะครับเพราะผมเคยจับให้ดูแล้วนะเฮ้ยอันนี้มันตัวอะไรอ่ะ วิแมงดาทะเล ใช้กบตีหน่อย แมงดาทะเล มันได้ไข่มุกดำปะอันนี้ อึบอึบ อึบ โอ้โหตายยากจัด สังหารเลยแล้วกันครับทุกคน <laughs> เออนี่ไงมันได้ไข่มุกดำอ๋อ แมงดาทะเลนะครับ <laughs> นี่ ก็นี่นะครับผมก็ได้ฟาร์มมาเนาะได้ซีเมนต์ก็เยอะเลยนะครับนี่นะ ก็อยู่ประมาณแปดร้อยกว่านะครับแล้วก็คิตตินด้วยเนาะ อ่าแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเลือดปิงนะครับทุกคน อ่าเลือดปิงนะครับ พอดีผมไปเจอแบบขบวนปิงนะกำลังกระโดดหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็เลยใช้กบกินเลยนะครับ ได้น้ำมันมาด้วยนะครับทุกคนได้ไข่มุกนะในการฆ่าปิง ในการฆ่าปิงนะครับรู้สึกว่าจะได้ไข่มุกขาวนะ หรือเปล่า แต่นี่นะไข่มุกดำไปการฆ่าเขาเรียกอะไรแมงดาทะเลนะครับทุกคน อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถน้องกบนะเดี๋ยวเราไปดูผมจะพาทุกคนไปดูในน้ำกันบ้างนะครับว่าน้องว่ายไวขนาดไหนนะ นี่นะ อ่า ดูนะครับ นี่เลยว่ายนี่หืม อ่าและสามารถเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นคอร์สบาร์มาด้วย เอ่อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลืมครับ สามารถใช้อาวุธในน้ำได้ด้วยนะครับทุกคนนี่แต่ลูกซองไม่รู้จะยิงได้ไหมอ่าลูกซองยิงไม่ได้นะครับจะเป็นพวก หน้าไม้กับธนูนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสักครู่นะ เอ่อ อ่า นี่นะครับ หน้าไม้นี่จะใช้ได้นะครับทุกคน เดี๋ยว ว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็น อ่า ลูกธนูธรรมดานะครับ ไป นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาน้องกบนี่แหละลงไปหาจับ เอ่อ สัตว์น้ำทะเลนะครับทุกคนนี่ เพราะความสามารถน้องเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับเราสามารถยิงบนหลังน้องได้นะ แต่ดูแล้วน้องว่ายน้ำไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ เวลาอยู่ในน้ำนะ ผิวน้ำเป็นไง ผิวน้ำไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทุกคน เออ ไม่รู้จะคุ้มค่าไหมเนี่ยพาน้องไปเนี่ย <laughs> เออ โห ถ้าว่ายในน้ำช้าขนาดนี้ผมว่าผมใช้ปลาโลมาซะดีกว่านะทุกคน โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เป็นการจับเจ้าน้องกบนะครับ อ่า เป็นไดโนเสาร์ที่ผมว่าตัวเล็กแต่ไม่ธรรมดานะ เป็นตัวที่สามารถฟาร์มซีเมนต์แล้วก็คิตตินให้เราแบบได้มหาศาลเลยนะครับทุกคน โดยการพาน้องนะครับ ขี่น้องเนาะไปหากินเจ้าแมลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงปอมดได้หมดเลยนะครับ ขอให้เป็นแมลงนะครับ แล้วก็กินพวกปิงพวกอะไรได้หมดเลยนะ <laughs> ก็ได้ของตามที่เห็นนะครับทุกคน นี่ความสามารถของน้องกบนะ แล้วอีกอย่างการเคลื่อนที่ผมก็ถือว่าไวพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังมีแบบกระโดดไกลๆนะ ทำให้เราแบบหลบหนีศัตรูหรือว่าไดโนเสาร์ดุร้ายได้มากขึ้นเลยนะครับ อ่า ส่วนการว่ายในว่ายอยู่ในน้ำนี่ผมก็ถือว่ายังแบบความเร็วยังไม่เท่าไหร่นะครับ อ่า ยังแพ้เจ้าน้องปลาโลมาอยู่นะทุกคน <laughs> แต่ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถถืออาวุธบนหลังน้องได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงนะ แล้วก็ใช้อาวุธปืนได้เลยนะครับทุกคน อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ช่อง N.Chra BU Channel กันด้วยนะครับทุกคน ใครมีข้อเสนอแนะหรือข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อู้หูเย่